J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กในวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ ค่ะเด็กๆนะคะก็จะแปรงฟันกันอยู่ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆตอนเช้าในเวลาตื่นนอนหรือว่าทุกๆก่อนนอนนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ ค่ะ แต่ว่าเด็กๆอาจจะยังไม่รู้วิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเขาต้องจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ ค่ะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะอ่าเด็กๆเห็นตรงหมายเลขหนึ่งตรงนี้ไหมคะอ่าตรงหมายเลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่งอาราบิกนะคะ ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งอ่าเขาบอกว่าให้เด็กนะคะทำความสะอาดฟันนะคะ เริ่มจากด้านบดเคี้ยวนะคะ วางขนแปรงนะคะ บริเวณด้านบดเคี้ยวของฟัน แปรงในลักษณะถูไปมา ตามแนวฟันทั่วทั้งปากนะคะ ค่ะสำหรับด้านบดเคี้ยวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือตรงไหนคะ อ่าด้านบดเคี้ยวนะคะเขาคือตรงนี้เลยค่ะอ่าตรงบริเวณฐานด้านบนตรงนี้เลยนะคะ อ่าด้านบดเคี้ยวตรงนี้เลยนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเริ่มจากการทำความสะอาดฟันจากด้านบดเคี้ยวนะคะ ให้เด็กนะคะ วางแปรงนะคะ แปรงสีฟันของเด็กๆนะคะ ในรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ วางแบบนี้จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ ถูฟันของตัวเองนะคะ ถูไปมานะคะ เวลาที่เด็กๆแปรงฟันเด็กๆอย่าถูแรงนะคะ ค่อยๆถูฟันของตนเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆถูฟันของตนเองนะคะ ถูแรงมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้แปรงสีฟันนะคะ ตรงขนแปรงสีฟันตรงนี้ไปทิ่มตรงเหงือกของเรานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้มีเลือดออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแปรงฟันนะคะ เด็กค่อยๆถูนะคะ แต่ว่าจะต้องถูให้ทั่ว บริเวณของด้านบดเคี้ยวฟันของเรานะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะครูเฟื่องก็ได้อธิบายให้เด็กๆฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ดูรูปภาพที่ครูเฟื่องนำมาให้เด็กๆดูประกอบกับที่ครูเฟื่องกำลังอธิบายนะคะ มาดูขั้นตอนที่สองกันต่อเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองในการแปรงฟันนะคะ เด็กๆเห็นตรงหมายเลขสองตรงนี้ไหมคะ อ่าตรงหมายเลขสองที่อยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะสำหรับเลขสองตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขสองอาราบิกนะคะ เลขสองก็คือขั้นตอนที่สองนั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะทำความสะอาดผิวฟันด้านนอกนะคะ โดยวางขนแปรงชิดกับขอบเหงือก ขนแปรงเอียงทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ กับตัวแปรงฟันนะคะอ่าขนแปรงนะคะ เอียงนะคะ สี่สิบห้า องศากับตัวฟันนะคะ แล้วก็เหงือกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการทำความสะอาดนะคะ การแปรงฟันนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเริ่มจากผิวฟันด้านนอกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผิวฟันด้านนอกคือตรงไหนคะ อ่าผิวฟันด้านนอกจะเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานของฟันด้านบนนะคะ หรือว่าอ่าตรงฐานฟันด้านล่างนะคะ เขาจะมีผิวฟันด้านนอกตรงนี้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเวลาที่เด็กๆยิ้มหรือว่าเรายิ้มนะคะ เราก็จะมองเห็นตรงตรงนี้เลยนะคะ ผิวฟันด้านนอกตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ให้เด็กๆนะคะ แปรงตรงผิวด้านนอกตรงนี้ให้สะอาดนะคะ ค่อยๆวางแปรงลงไปให้ชิดกับขอบเหงือกนะคะ แล้วก็ถูเบาๆนะคะ อย่าถูแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆแปรงฟันแรง ก็อาจจะทำให้ขนของแปรงสีฟันนะคะ มาที่เหงือกของเราแล้วก็อาจจะทำให้เลือดออกได้นะคะ ถ้าเด็กๆยังคิดไม่ออกว่าผิวฟันด้านนอกเขาอยู่ตรงไหน สามารถดูตัวอย่างที่เฟื่องนำมาให้เด็กๆดูได้เลยนะคะ ผิวฟันตรงนี้ค่ะ ผิวฟันด้านนอกจะเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่สามกันเลยนะคะสำหรับวิธีการแปรงฟันในขั้นตอนที่สามนะคะเด็กๆเห็นตรงหมายเลขสามตรงนี้ไหมคะ อ่าหมายเลขสามก็คือขั้นตอนที่สามนั่นเองนะคะ อ่าเลขสามที่อยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะเลขสามตรงนี้ก็คือเลขสามอาราบิกนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ทำความสะอาดผิวฟันด้านในของฟันหลัง อ่าโดยการวางขนแปรงให้ชิดกับขอบเหงือกเช่นเดียวกับแปรงฟันด้านนอกแปรงในลักษณะขยับเบาๆแล้วปัดลงในฟันบน ปัดขึ้นในฟันล่าง แปรงให้ทั่วด้านใน ของฟันหลัง ค่ะสำหรับ ขั้นตอนที่สามนะคะเราจะเริ่มจากการทำความสะอาดผิวฟันด้านในของขอบฟันหลังนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าขอบฟันหลังเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าขอบฟันหลังเขาจะอยู่บริเวณด้านในฟันของเราตรงนี้เลยนะคะอ่าจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆกับอ่าอวัยวะลิ้นของเรานั่นเองนะคะคือด้านในนะคะในขั้นตอนที่สองเราแปรงด้านนอกด้านนอกจะเป็นส่วนตรงนี้นะคะส่วนในขั้นตอนที่สามนะคะเราจะแปรงในบริเวณด้านในฟันหลังก็คืออยู่ข้างในตรงนี้นะคะ โดยการที่เด็กๆนะคะจะวางแปรงนะคะแปรงสีฟันของตัวเองนะคะให้ชิดกับขอบเหงือกเหมือนกับที่เราแปรงใน บริเวณฟันด้านนอกนะคะชิดกับเหงือกเลยนะคะแล้วก็ขยับขึ้นลงนะคะในการแปรงฟันนะคะด้านในของขอบฟันหลังเราจะขยับแปรงขึ้นแล้วก็แปรงลงนะคะเราจะไม่ได้ถูไปด้านหน้าด้านหลังไปมานะคะแต่เราจะ ขยับขึ้นแล้วก็ขยับลงนะคะแปรงขึ้นแปรงลงเบาๆนะคะ ค่ะ เด็กๆสามารถดูตัวอย่างที่ครูเฟื่องนำมาให้ดูได้เลยนะคะประกอบกับที่ครูเฟื่องกำลังอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะเด็กๆจะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนที่สี่กันต่อเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะในการแปรงฟันนะคะเด็กๆเห็นตรงหมายเลขสี่ตรงนี้ไหมคะ อ่าหมายเลขสี่ที่อยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะจะเป็นเลขสี่อาราบิกนะคะอ่าหมายเลขสี่ก็คือขั้นตอนที่สี่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะทำความสะอาดฟันด้านหลังของฟันหน้า อ่า โดยการวางแปรงนะคะในแนวตั้ง ใช้ปลายแปรงสีฟันแปรงด้านหลังของฟันหน้าแต่ละซี่โดยขยับเบาๆทั้งฟันหน้าบนและฟันหน้าด้านล่างนะคะ ค่ะสำหรับฟันหน้านะคะก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะคะฟันหน้าของอ่าของฟันด้านหน้านะคะ ฟันด้านหลังของฟันด้านหน้านะคะก็คืออ่าจะเป็นบริเวณด้านหลังตรงนี้เลยนะคะด้านหลังเหมือนกับในขั้นตอนที่สามเมื่อกี้เลยแต่ว่าเมื่อกี้เราแปรงจากฟันด้านหลัง ในฟันล่างของเราใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราจะมาแปรงจากฟันด้านหลังของฟันด้านหน้าของเรานะคะจากตรงนี้เลยนะคะ ฟันหน้าของเรานะคะก็เปรียบเสมือนที่เป็นฟันกระต่ายของเราค่ะที่อยู่ด้านหน้านะคะอ่าทีนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะก็เริ่มจากการวางแปรงสีฟันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าขั้นตอนนี้จะวางแปรงสีฟันในแนวตั้งนะคะอ่าแล้วก็ใช้ปลายของแปรงสีฟันนะคะแปรงจากด้านหลังของฟันด้านหน้านะคะแต่ละซี่นะคะเพราะว่าเขาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะเพื่อการ แปรงฟันนะคะให้ถนัดนะคะเราจะใช้การวางแปรงสีฟันนะคะในแนวตั้งนะคะ โดยการที่เราจะถูทีละซี่นะคะโดยการขยับเบาๆไปมานะคะ ขยับขึ้นลงไปมานะคะค่อยๆถูนะคะถ้าเกิดว่าเด็กถูแรงนะคะขนของแปรงสีฟันก็อาจจะไปที่เหงือกแล้วก็อาอาจจะไปที่เหงือกเพดานด้านในของฟันของเรานะคะแล้วทำให้เป็นแผลแล้วทำให้เลือดออกได้นะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะเด็กๆสามารถดูภาพประกอบกับที่ครูเฟื่องกำลังอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะเด็กๆจะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ขั้นตอนที่สี่ครูเฟื่องก็ได้อธิบายให้เด็กๆฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะในการแปรงฟันนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ห้านั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเห็นตรงหมายเลขห้าที่อยู่ด้านบนทางด้านขวามือไหมคะ อ่าเลขห้าตรงนี้นะคะก็คือขั้นตอนที่ห้านั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการแปรงลิ้นค่ะอ่าอย่าลืมแปรงที่ลิ้นของตนเองด้วยนะคะเพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์นะคะและป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะอ่าเด็กๆอาจจะแปรงแค่ฟันของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขั้นตอนอย่างถูกวิธีจริงๆนั้น เราจะต้องใช้แปรงสีฟันแปรงลิ้นของตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าในตอนที่เรานอนนะคะ แบคทีเรียนะคะ ก็จะมาเกาะตามฟัน แล้วก็ตามบริเวณปากของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหรือว่าเหงือกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แปรงสีฟันนะคะ แปรงที่ลิ้นของตนเอง แต่ว่าขั้นตอนนี้เราจะถูเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆถูแรง ลิ้นเด็กๆอาจจะเป็นแผลได้ แล้วก็อาจจะทำให้เลือดออกได้นะคะ การแปรงฟันที่ลิ้นนะคะ จะเป็นการกำจัดกำจัดคราบจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มีกลิ่นปากนะคะ บางคนนะคะที่แปรงฟันเสร็จแล้วอาจจะแปรงแต่ฟันแต่ไม่ได้แปรงลิ้นของตนเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กๆยังคงมีกลิ่นปากอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนแปรงลิ้นของตนเอง จะทำให้อ่าปากของเรานะคะ ไม่มีกลิ่นปากนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นปากด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะครูเฟื่องก็ได้มาอธิบายให้เด็กๆฟังใน ห้า ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้ที่บ้านนะคะ เด็กๆสามารถนำไปใช้ในการแปรงฟันด้วยตนเองได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีเหลืองมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆคนไหนเจอแล้วนะคะ สามารถเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็คือหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะมีเลข ยี่สิบสี่ นะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นเลขที่ ยี่สิบสี่ อาราบิกนะคะ สำหรับเลข ยี่สิบสี่ นะคะ จะมี สองนำสี่ นะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลขสี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เจอเดี๋ยวครูเฟื่องรอนะคะ ค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ เด็กๆฝึกการเปิดหนังสือด้วยตนเองนะคะ เปิดทีละหนึ่งหน้าแล้วก็ดูตัวเลขหน้าที่ครูเฟื่องนำมาให้เด็กๆดูประกอบด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ สามารถเปิดหนังสือได้ด้วยตนเองนะคะ ฝึกเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ถ้าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เขามีหัวข้อเรื่องว่าดูแลฟอฟัน อ่าทีนี้พี่สิงโตนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่เขานำมาให้เด็กๆดูกันเลยนะคะ อ่ามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือรูปภาพรูปนี้เลยนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูเฟื่องกำลังชี้ในตอนนี้นะคะ ดูรูปภาพรูปนี้กันก่อนนะคะ สำหรับรูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพกระติกน้ำนั่นเองนะคะ กระติกน้ำมีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆอ่าจะมีไว้สำหรับ กรอกน้ำใส่ในกระติกน้ำเพื่อที่เด็กๆจะได้นำกระติกน้ำนี้พกพาไปได้ตามที่ต่างๆ เพื่อที่เวลาที่เราหิวน้ำเราก็สามารถนำกระติกน้ำของตนเองนะคะ ขึ้นมาดื่มน้ำได้ทุกเวลาเลยนะคะ กระติกน้ำเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันไหมคะ อ่ากระติกน้ำไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขีดเครื่องหมายถูกทับภาพกระติกน้ำไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะ เพราะว่ากระติกน้ำไม่ใช่อุปกรณ์ในการแปรงฟัน เราไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ค่ะมาดูรูปภาพต่อมากันเลยนะคะ รูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมรูปนี้คือรูปภาพอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพอ่ายาสีฟันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับยาสีฟันนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันไหมคะเด็กๆอ่ายาสีฟันนะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มียาสีฟัน เราจะใช้อะไรในการแปรงฟันใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพยาสีฟันได้เลยนะคะ เริ่มจากอ่าขีดลากเส้นเฉียงลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังไม่สามารถขีดเครื่องหมายถูกได้ด้วยตนเอง เด็กๆก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะว่าเครื่องหมายถูกนะคะ เขาจะมีเส้นเล็กตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมีเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ เด็กๆบางคนอาจจะชอบขีดเครื่องหมายถูกโดยการที่มีเส้นสองเส้น มีความยาวเท่ากัน แต่ว่าจริงๆแล้วเครื่องหมายถูกเส้นด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นเส้นเล็ก แล้วก็ค่อยเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูอุปกรณ์ต่อมากันเลยค่ะ สำหรับรูปภาพรูปต่อมานะคะ รูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ อ่า เป็นรูปภาพหวีใช่ไหมคะ หวีมีไว้สำหรับหวีผม แล้วหวีเป็นอุปกรณ์ในการแปรงฟันไหมคะ อ่า หวีเขาไม่ใช่อุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะ เขาจะมีไว้สำหรับหวีผมนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกทับภาพหวีนะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับรูปภาพรูปต่อมา รูปภาพรูปนี้คือรูปแป้งนั่นเองนะคะ แป้งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันไหมคะเด็กๆ อ่า ไม่ใช่นะคะ แป้งไม่ใช่อุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะ แป้งเขาจะมีไว้สำหรับทานะคะ ทาที่ตัว ทาที่ใบหน้าของเรานะคะ เขาจะไม่ใช่อุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกทับภาพแป้งนะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับรูปภาพรูปต่อมานะคะ รูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า รูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพแปรงสีฟันนั่นเองนะคะ แปรงสีฟันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันไหมคะ อ่า แปรงสีฟันนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟัน เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพแปรงสีฟันได้เลยนะคะ วิธีการเขียนเครื่องหมายถูกเด็กๆสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เริ่มจากลากเส้นเฉียงลงมา แล้วก็ลากเส้นเฉียงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ได้ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูพี่สิงโตค่ะตัวนี้นะคะ พี่สิงโตตัวนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขหนึ่งเลขสองหรือว่าเลขสามลงในวงกลม วงกลมตรงนี้เลยนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนการแปรงฟันนะคะ ค่ะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีภาพเด็กผู้หญิงเขากำลังแปรงฟัน มีทั้งหมดสามภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องเริ่มจากทำอะไรกันก่อนคะในการแปรงฟัน อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องนำยาสีฟันนะคะ มาบีบใส่แปรงสีฟันของเรากันก่อนนะคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านำยาสีฟันมาบีบใส่แปรงสีฟันรูปภาพรูปนั้นอยู่ตรงไหนคะ อ่ารูปภาพรูปนั้นก็คือตรงนี้เลย เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันของเขานะคะ แสดงว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นในวงกลมตรงนี้เราจะต้องเติมหมายเลขหนึ่งลงไปนะคะ ให้เด็กเติมลงไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องเลยนะคะ ลากเฉียงขึ้นไปแล้วก็ลากตรงลงมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ อ่าครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะครูเฟื่องเพราะว่าครูเฟื่องใช้อ่าเมาส์ในการเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอเด็กๆเขียนให้สวยๆกว่าของครูเฟื่องเลยนะคะ ค่ะอ่าทีนี้นะคะเราบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองเราจะต้องทำยังไงต่อคะ อ่าในขั้นตอนที่สองเราก็นำแปรงสีฟันมาแปรงที่ฟันของเราได้เลยใช่ไหมคะอ่าในรูปภาพการแปรงฟันอยู่ตรงไหนคะเด็กๆอ่าอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังเริ่มแปรงฟันแล้วนะคะ แสดงว่ารูปภาพรูปนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่สองเพราะฉะนั้นในวงกลมตรงนี้เราจะต้องเติมหมายเลขสองลงไปนะคะ เริ่มจากโค้งหัวเป็ดตรงนี้นะคะ ลากเฉียงลงมาแล้วก็ลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขสองนะคะ อ่าเด็กๆสามารถเติมหมายเลขสองตามครูเฟื่องได้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนที่สามถ้าเกิดว่าเราแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อคะ อ่าเราจะต้องล้างแปรงสีฟันของเราให้สะอาดใช่ไหมคะ ล้างปากล้างฟันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องล้างแปรงสีฟันของเราให้สะอาดด้วยนะคะ อ่าทีนี้ขั้นตอนนี้เด็กผู้หญิงกำลังล้างแปรงสีฟันของตนเองอยู่นะคะ แสดงว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือต้องเติมหมายเลขสามลงไปในวงกลมตรงนี้เลยนะคะ อ่าโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้เลย ก็จะกลายเป็นเลขสามนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการแปรงฟันนะคะครูเฟื่องก็ได้พาเด็กๆนะคะ เติมตัวเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามตามลำดับลำดับขั้นตอนการแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เด็กๆเห็นตัวหนังสือด้านล่างตรงนี้ไหมคะอ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะอ่าเขียนตามรอยปะนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ แปรงฟันทุกวัน ฟันจะสะอาดอ่าเขาเขียนว่าแปรงฟันทุกวันฟันจะสะอาดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือตามรอยปะด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการเขียนนะคะ เราจะเริ่มจากตัวที่หนึ่งก็คือตัวด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ ค่ะครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้เขียนตามรอยปะตัวหนังสือให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ